ให้มันได้กินก็สอนลูกไป สิ่งที่ไปวัดวัดแต่ไปวัดใดกล้วยบ่เคยขาดขะน้อยขะน้อยได้ไปกล้วยยาวกล้วยสั้นได้ไปตลอดทุกวัด ไปวัดบ้านน้ำแทงก็เป็นเข่งเอาไปสองเขือสามเขือมันสุกไปใส่ขะน้อยก็เอาไปบ่ได้ไปแต่มื้อนั้นขาปลามันสุกอยู่พี่เบิดแล้วก็บ่ได้เอาไปหีผ้าป่าไปหา
นี่ล่ะ ของ อิหยังก็ช่างเดะเฒ่าแม่
อยากเอาท่าน
ตั้งแต่ข้อย เออ ก็แปลกอยู่เดะเฒ่าแม่ ตั้งข้อยไปเรียนข้อยไปแปลหนังสือมาจั่งซี้นี่ มวลนางวิสาขานางอนาถา โอ้ย หลายหลายคน กุมภกาเศรษฐีจั่งซี้นี่ โค โคสกาเศรษฐีจั่งซี้ ไปวัดนี่ เพิ่นสิเอากล้วย ข้าวต้ม
อืม
ข้าวสวย
แม่น
น้ำอ้อย น้ำผึ้ง อีหลี
แม่น
นี่คือเขาบ่ขาดเออ
ตัวนี้ของพวกอัน
มันเป็นจั่งใด
พวกเทพเพิ่นสิสันแนวนี้นะแม่น
มันมันเออเภสัชห้านั่นน่ะอาจารย์นั่นน่ะ
อืม แม่น
เออ นั่นล่ะ มีกล้วย ข้าวต้ม ข้าวสวย น้ำอ้อย น้ำผึ้งนั่น ข้อยก็เลยว่า โอ้ นี่บ่มวลเขาเจ้าตายเป็นเทวดาเขาทานกล้วยทานอ้อยนี่บ่ว่าซั้นดอก
อันอันถังลูกนิมิตนี่อันนี้ขาน้อยก็ห่อก็ต้มติผู้ใดบ่ห่อก็สร้างห่อต้มไปบักคักเลยได้กล้วยก็เอาไปก็ต้มก็เอาไปได้ไอ้คนเขาว่าข้าวต้มก็มีกล้วยก็มีคนมาหลายคักเอาโพดอู้แม่ใหญ่นี่คือเฮ็ดหลายแท้พวกลูกสาวมันว่า
เออ
พอดีหลานมาจากกรุงเทพอยากมาเห็น
คันเราเฮ็ดบุญเดี๋ยวแม่นเราตั้งใจตัวเพิ่นว่า
อ๋อหลานมาพอดี
บ่ เออ
มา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 ถวายให้อัน
อ่า
โอ้ยลูกชาย
ไหว้พระก่อน
ว้าตัวน้อยพอดีตัว
ไหว้พระไหว้พระ
นายพลเพิ่นเป็นนายพลนายพล
นี้
เออ
นายพันนายพล
ปาดมัดเบิ